มาอาบน้ำตัดขนสั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเสร็จแล้วน้องจะเป็นยังไง
ให้ดูขาของน้องหมาที่เป็นผิวหนังนะคะ ตอนแรกขนน้องจะเป็นอย่างนี้นะ พอเราตัดออกถึงเห็นนะคะ ขนน้องค็อกเกอร์จะค่อนข้างละเอียด ถ้าสมมุติว่าเราไม่ ตัดขนสั้นก็จะไม่เห็นนะนี่ขาข้างนี้ก็จะเป็นเหมือนกัน เดี๋ยวก็จะให้ดูอีกทีนะ ว่าตัดออกแล้วน้องจะเป็นยังไง ไม่ต่างจากตัวนี้เลย เพราะว่าเจ้าของก็บอกอยู่ว่าน้องชอบเล่นน้ำชอบไปแช่น้ำนะคะ ก็จะมีสภาพอยู่อย่างนี้ตลอดเลย มัน ตัดขนให้สั้นอยู่ตลอดเวลา แล้วก็อย่าปล่อยให้น้องหมักหมมแช่น้ำนานนะคะ เดี๋ยวมันจะเป็นผิวหนังแบบนี้นะ
เสร็จแล้วนะคะ น้องหมานะ ตรงที่ขาน้องนะ เป็นผิวหนังหมดเลยนะ เป็นสีน้ำตาลน้ำตาลอย่างนั้นเลยนะคะ มันก็จะเป็นขุยๆนะ นั่นน่ะ นะคะ ตรงขาทั้งสองด้านเลย ข้างหน้าข้างหลังเป็นหมดเลยนะนี่ ร้านอาบน้ำตัดขนน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรม.ขนะคะเบอร์โทรศัพท์ 0866404443 นะคะรายได้ส่วนหนึ่งพี่ช่างใช้ในงานจิตอาสา ตัดขนให้น้องหมาจรและน้องหมาพิการตามมูลนิธิต่างๆนะคะ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะด้วยดิ้นดูกัดสะบัดวิ่งวีนพี่ช่างรับหมดนะคะ ไม่ใช้ยาซึมไม่วางยาสลบค่ะ
แล้วก็หาคำว่า
กลับบ้านได้ค่ะ
จิวค็อกเกอร์